นี่แกงส้มปลาค้าวหน่อไม้ดองนะครับผมนี่ แกงส้มปลาค้าวหน่อไม้ดองกับ นี่หนูนาทอดนะครับ ต้องทอดทีละครึ่งตัวนะเพราะว่าตัวมันใหญ่เกิน <laughs> นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับกับข้าวของเราวันนี้นี่ อันนี้เป็นแกงส้มปลาค้าวกับหน่อไม้ดองนะครับนี่ครับผม แล้วนี่ อันนี้เป็น หนูนาทอดเกลือนะครับนี่ครับหนูนาทอดเกลือ ครับผมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะ รสชาติดีครับผม นี่แหละเขาถึงอยากกินปลาค้าวกัน รสชาติดีมากครับผม